สวัสดีครับเหนือเพชรศิษย์ลมหนาว
สวัสดีครับ ครับผม
ก่อนหน้านี้ซ้อมที่ไหนอะ
ซ้อมอยู่บ้านฉางระยองครับ
บ้านฉางระยองค่ายศิษย์ลมหนาวเลยใช่ไหม
ครับผม ลมหนาวครับผม
เคยมาซ้อมที่กรุงเทพไหม
ไม่เคยครับ
นี่มากรุงเทพครั้งแรก
ครั้งแรก ครับผม
แล้วเจอทีเด็ด99ซ้อมมันไม่หนักไปเหรอ
ก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยครับ ก็หนัก
หนักก็แต่ใจจิตใจเราสู้อยู่แล้ว
ครับผม
กี่วันละที่เข้ามาที่นี่
3 อาทิตย์กว่าๆแล้วครับ
3 อาทิตย์กว่า
ก็วางเดิมพันเสร็จปุ๊บก็มาก็ เรื่องเดิมพันเสร็จก็มาอยู่นี่เลย
ปั้มกับใครบ้างอ่ะ
ก็มีพี่ซุปเปอร์บอลที่เขาช่วยกันเยอะครับช่วยสอนช่วยปั้มช่วยสอนด้วยครับ
พอที่นี่นักมวยเขาเยอะเนาะ แล้วเฮียตีแก้อะไรไปบ้างไฟนี้
ก็มี ลูกตั้ง เตะซ้ายตั้งแขนตั้งอะไรครับ เยอะซ้อมเยอะ
ตั้งเตะซ้ายหน้าแล้วเป็นมวยขวาป่ะ
ครับ ครับผม
มวยขวาเนาะแล้วพี่มนต์ใต้บอกอะไรบ้าง
ก็แย็บถีบพยายามถีบไปเยอะครับแย็บถีบตอกหน้า
แล้วก็พี่เจ๋งบอกอะไรบ้าง
ก็เหมือนกันครับพยายามไอ้รัดกุมไปเยอะครับตรงนี้
ก็ให้รัดกุมหน่อยอย่าหลวมใช่ไหมแต่ไฟนี้ดูว่าเนื้อตัวดีขึ้นแข็งแรงขึ้นไหม
ครับผม ครับ ครับผม ก็ ดีขึ้นเยอะครับ
เมื่อกี้มีอาจารย์แดนด้วยนะอาจารย์แดนนี่ก็สุดยอดมวยหมัดเหมือนกันนะแสดงว่าไฟนี้ก็ต้องมีหมัดด้วยดิ
ครับ ครับผมเขาเสริมหมัดให้ครับ
จบไฟนี้ซ้อมที99ต่อเลยไหม
ก็เดี๋ยวดูอีกทีครับเดี๋ยวคุยกับหัวหน้าค่ายที่นู่นอีกทีครับ
ในชีวิตต๊อกชกมวยมานี่เคยชกไฟเดิมพันไหม
ไม่เคยครับเคย 4-5 พันครับแต่ไฟนี้ไฟแรกครับใช่ครับ
จริงเหรอ 4-5 พันนี่คือกี่ปีมาละ
8 ปี 7 ปี 8 ปีครับ
8 ปีมาแล้ว ไฟนี้ไฟแรกเดิมพัน5 ล้านบาท
ครับผม
มากที่สุดในชีวิตเรา
ครับผม
คิดไหมว่าจะเกิดไฟที่กับตัวเองขึ้น
ไม่เคยคิดครับ
แล้วก็เกมวันนั้นนะที่ลุมพินีดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
เราน่าชนะไหม
ถามก็น่าชนะครับก็แล้วแต่
เพราะอะไรครับ
ผมก็ไม่รู้ครับแล้วแต่กรรมการเขาชูให้ฝั่งโน้นผมก็
เหตุผลที่เรามองว่าเราน่าชนะเพราะอะไรหรือว่าอาวุธชัดเจนกว่าหรือว่ายังไง
ได้ล้มได้ลูกเหลี่ยมลูกอะไรครับสภาพครับ
แต่เขาเดินเข้ามา
ใช่ครับเขาเดินมาโดนถามหมดไม่หมดครับแต่ผมรู้ตัว3
วันนั้นหมดไหม
วันเราก็ต้องต่อยคุมเกม เร่งเยอะไม่อยากเร่งเยอะครับ
อ๋อไฟนั้นรู้ตัว3 วัน
ครับผม
ไม่อยากเร่งเยอะเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวหมด
ใช่ ใช่ครับ
ไฟนั้นสภาพร่างกาย10 คะแนนให้ตัวเองกี่คะแนน
ไฟนั้นนี่ประมาณ 5-6 ตอนนั้น
ไฟนี้สภาพร่างกาย10 คะแนนให้ตัวเองกี่คะแนน
น่าจะ ตอนนี้เต็ม 10แล้วครับ
เต็ม10 พิกัดชกเท่าไหร่ครับ
ครับผม 124ครับ
124ทำทั้งหมดกี่โล
4 โลกว่า
4 โลกว่า
ครับผม
พิกัดที่ชอบที่สุดเก่งที่สุดต้องชกพิกัดเท่าไหร่
ก็เนี่ย124ครับ 124ครับผม
124นี่นะ 124เท่ากันวันนั้นชกคู่ไหนนะ
วันนั้นก็คู่รองครับ ครับ
แต่ว่าเที่ยวนี้ก็
คู่รองครับ
คู่รองเหมือนกัน
ครับผม
อ่ะฝากอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับไฟต์นี้ผมสู้เต็มที่แน่นอนครับผม
เดี๋ยวดูเหนือเพชรกันคู่นี้เป็นคู่กระแสนะย้ำว่าวันที่ 27จากลุมพินีย้ายวิกมาราชดำเนิน
ครับ ครับผม
ช่วงหลังได้ดูมวยต่อยที่ราชดำเนินบ้างไหม
ก็ดูครับ
เห็นการตัดสินแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับก็เห็นเขาตัดสินได้ถูกต้องครับ
ไฟนี้มีใครลงเดิมพันบ้างอะพรรคพวกทีมงานของเราอะ
ก็มีเยอะครับมีพี่ตะวันก้าวกอระยองครับ
พี่ตะวันอะไรนะ
ก้าวกอระยองครับ
พี่ตะวันนี่เป็นเซียนไก่ปะ
ใช่ครับเข้ามาสนับสนุนค่ายครับแล้วเป็นผู้ดูแลครับ
อ๋อ มาช่วย สนับสนุนค่ายมวยติดลมหนาวอยู่แล้วแล้วมีใครอีกไหม
ครับผม ครับ ก็มีหัวหน้าค่ายครับมีณรงค์ศิลป์ลมหนาวครับแล้วก็มี พรรคพวกที่บ้านครับ
หัวหน้าค่ายชื่ออะไรนะ
ปูณรงค์
คุณณรงค์ติดลมหนาว
ครับผม
แล้วก็มีพรรคพวกที่บ้านอีกหลายคน
ครับผม
เราลงได้ไหม
ก็ยังไม่ แบ่งไม่ทันครับหมด
อ๋อแบ่งไม่ทันหมดใจก่อน
ก่อน
<laughs> ขอบคุณครับ คนจังหวัดอะไรอ่ะ
เชียงใหม่ครับผม
อ๋อแต่ซ้อมอยู่ระยอง
ครับผม
มาอยู่ระยองกี่ปี
ได้6 ปี 7 ปีแล้วครับ
อ๋อก็มาอยู่นี่ยาวเลยเรียนหนังสือที่นี่ปะ
ครับผม ครับผมเรียนจบที่นี่ที่ระยองเลยครับ
อ๋อมาอยู่ระยองยาวแล้ว
ครับ
แล้วเมื่อก่อนอยู่เชียงใหม่อยู่ค่ายอะไร
เมื่อก่อนอยู่เชียงใหม่อยู่ค่ายบ้านๆครับค่ายตรงตีกลแล้วก็
แล้วใคร
ไปอยู่ลำปางแล้วไปอยู่ลำปางปีหนึ่งค่ายธนศักดิ์ขนส่งครับ
ติดต่อให้มา แล้วที่ค่ายก็ส่งมา
มาระยองพอดีญาติๆรู้จักกับ ครูลงครับรู้จักเลยพามันมาซ้อม
ครับ ชักชวนกันมา
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
24 ปีนี้ครับ
น้ำหนักปล่อย
ถ้าไป60 กว่าๆครับ
60 61
60 61
61ประมาณสูงเท่าไหร่ครับ
172ครับ
172คนเชียงใหม่เนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ